สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในหัวข้อแนวคิดหลักของการคิดเชิงออกแบบนะครับ หรือว่าตัว Design Thinking นะครับ การคิดเชิงออกแบบคืออะไรนะครับ การคิดเชิงออกแบบเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ที่ใช้ในการสร้างนวัตกรรมได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งอย่างที่เราได้ศึกษากันไปในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ จะเห็นว่ากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยมีขั้นตอนการพัฒนาชิ้นงานหรือว่าเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าในขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ เราได้นำ หลักของการคิดเชิงออกแบบเนี่ยใช้ควบคู่ไปด้วยนะครับ มันจะทำให้เราได้ชิ้นงานหรือว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานมากขึ้นด้วยนะครับ การคิดเชิงออกแบบเนี่ยเป็นกระบวนการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ต้องการค้นหา ประสบการณ์ของผู้ใช้นะครับ เพื่อพัฒนาต้นแบบออกมาทดลองในตลาด จากนั้นเมื่อทดลองใช้และได้รับผลตอบกลับจากผู้ใช้ นะครับ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เนี่ยจึงนำมาปรับปรุงและผลิตเพื่อจำหน่ายต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆของการคิดเชิงออกแบบ ถ้าดูจากในรูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปของขวดซอสมะเขือเทศนะครับ ซึ่ง แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับ บรรจุภัณฑ์ของมันเนี่ยเป็น ขวดแก้วใสนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ เป็นรูปของซอสมะเขือเทศตราโรซ่านะครับ เพื่อต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเห็นคุณภาพของซอสด้านใน ทำให้เรามองเห็นซอสด้านในว่าเฮ้ยมันเป็นสีแดงเฮ้ยมันน่ากินนะครับ เพราะเชื่อว่าไอการที่มองเห็นคุณภาพ ซอสมะเขือเทศเนี่ยนะครับ จะทำให้กระตุ้นความอยากกินได้ แต่ว่า ใครเคยใช้ขวดซอสประเภทนี้จะรู้ดีว่าปัญหาของมันคือผู้ใช้เนี่ยมักมีปัญหาการเทซอสจากขวดยากนะครับ สังเกตว่าเวลาเราใช้ขวดซอสแบบที่เป็นขวดแก้วใสแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเทซอสทีนี่เทยากมาก ทางเจ้าของแบรนด์นะครับ ทางเจ้าของแบรนด์หรือว่าโรซ่าเนี่ยก็ได้พัฒนานะครับ เป็นขวดพลาสติกแบบบีบนะครับ นี่กลายเป็นขวดแบบนี้ ซึ่งเมื่อเจาะลึกประสบการณ์ของผู้ใช้เนี่ยพบว่าเวลาซอสใกล้จะหมดเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยจะต้อง พลิกคว่ำขวดไปมาใช่ไหมเพื่อให้ซอสไหลออกมานะครับ ผู้ผลิตเนี่ยก็เลยพัฒนาขวดพลาสติกที่คว่ำลงนะครับ ซึ่งตอบสนองต่อการใช้งานของผู้ใช้ทำให้ยอดขายของผลิตภัณฑ์เนี่ยสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นการตอบโจทย์จากผู้ใช้งานจริงนะครับ ผู้ใช้งานเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับ ผู้ผลิตก็ไปสอบถามกับผู้ใช้งาน ปรากฏว่า มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ผู้ผลิตก็เลยนำปัญหาตรงนี้กลับมาแก้ไขนะครับ โดยใช้แนวคิดของการคิดเชิงออกแบบนะครับ ซึ่งการคิดเชิงออกแบบเนี่ยมีแนวคิดหลักอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเข้าใจปัญหาอย่างถูกต้องหรือว่า understanding นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจปัญหาอย่างลึกซึ้งนะครับ เป็นขั้นตอนที่มีบทบาทต่อการกำหนดทิศทางในการแก้ไขปัญหาเลย โดยควรตั้งคำถามที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ จึงจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ตรงประเด็น การคิดเชิงออกแบบเนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็คือการออกแบบโดยนำคนที่เราต้องการจะแก้ปัญหาให้เป็นศูนย์กลาง นะครับ ตัวอย่างเช่น หากเป็นหมอหรือพยาบาลที่ต้องการสร้างสรรค์บริการที่ดีเนี่ยควรเริ่มที่จะทำความเข้าใจความต้องการของคนไข้นะครับ หรือว่าอย่างครูเองนะครับ ครูต้องการพัฒนาการเรียนการสอนของตัวเองเนี่ยก็ควรเริ่มที่จะทำความเข้าใจนักเรียนนะครับ ขั้นตอนแนวคิดที่2นะครับก็คือการคิดแบบไม่มีกรอบนะครับ หรือว่า brainstorm ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการทำให้ข้ามผ่านอุปสรรคสำคัญที่ทำให้นวัตกรรมใหม่ไม่เกิด นะครับ งงไหม คือกรอบแนวคิดเนี่ยในกระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยมุ่งเน้น การแยกการสร้างสรรค์แนวคิดออกจากการประเมินนะครับ นั่นก็คือสร้างแนวคิดออกมาให้มากที่สุด แล้วนำแนวคิดเหล่านั้นเนี่ยมาประเมินว่าแนวคิดใดเนี่ยมีความเป็นไปได้บ้าง คือใครคิดยังไง เอาแนวคิดแต่ละอันมาจับกันมารวมกันมา ระดมสมองกันว่าง่าย ๆนะครับ แล้วเอามาคุยกันว่า แนวคิดของใคร จะสามารถเป็นไปได้ในการแก้ปัญหานะครับ แนวคิดของใครดีที่สุด อันนี้ก็จะเป็นการคิดแบบไม่มีกรอบหรือว่า brainstorm นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือเรียนรู้ผ่านการลงมือทำหรือว่า prototype นะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยต่อยอดมาจากขั้นตอนการคิดแบบไม่มีกรอบก็คือ ต่อยอดมาจาก brainstorm นะครับ ซึ่งหลายครั้งที่ได้แนวคิดมากมายเลยเนี่ยแต่ไม่ลงมือทำนะครับ จะทำให้นวัตกรรมเนี่ยไม่เกิดขึ้น จะทำให้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะมีแนวคิดที่ถูกเสนอขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เรายังจะต้องมาเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแนวคิดดีๆ ให้เป็นรูปร่างด้วยการสร้างต้นแบบครับ บางครั้งเนี่ยเรามีแต่แนวคิดเราไม่มี ต้นแบบในการ สร้างไม่มีการสร้างต้นแบบขึ้นมาใช้งานจริงนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้ว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงหรือเปล่านะครับ การสร้างต้นแบบหรือว่าแบบจำลองอย่างง่ายที่สามารถนำไปสื่อสารแนวคิดต่อได้เนี่ยนะครับ การสร้างต้นแบบก็คือการลงมือทำที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ และทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นว่า แนวคิดที่เลือกมานั้นเนี่ยตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเอา รู้ละปัญหาคืออย่างนี้ ไปถามเป้าหมายมาละ ไปถามลูกค้ามาละ เป้าหมายคืออย่างนี้ แล้วเราเอามาคิดแบบ brainstorm นะครับ ปรากฏว่าอ่ะเลือกมาแค่แนวคิดเดียว ลองแค่แนวคิดเดียว ไม่ไปสอบถามว่าผู้ใช้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้หรือไม่นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้อย่างถูกต้องนะครับ หรือว่า ทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของผู้ใช้ได้อย่างจริงจัง นะครับ สรุปสั้นๆก็คือมีด้วยกัน 3 แนวคิดนะครับ ก็คือ 1. เราจะต้องเข้าใจปัญหาอย่างถูกต้อง 2. หลังจากที่ทำความเข้าใจปัญหาแล้วนะครับ เราจะต้องมาระดมความคิดมาคิดแบบไม่มีกรอบกัน 3. เรียนรู้ผ่านการลงมือทำนะครับ ก็คือการสร้างต้นแบบหรือว่าอาจจะเป็นแบบจำลองนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถมองเห็นแล้วก็นำ prototype นะครับ หรือนำต้นแบบตัวนี้นะครับ ไปสื่อสารแนวคิดต่อได้ นั่นเองครับสำหรับแนวคิดหลักของการคิดเชิงออกแบบนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ